และในวันพรุ่งนี้ ทางโรงเรียนได้จัดงานบายเนีย อำลารุ่นพี่ม.6 และเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับนักเรียนของเรา เราได้เชิญรุ่นพี่ หลายคนที่สอบติดมหาวิทยาลัยมาให้คำแนะนำกับรุ่นน้องม.ปลายด้วย ขอให้ทุกคน ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ทุกคน ได้กลุ่มกันแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ย แต่ละกลุ่มจะต้องสลับกันมาเข้าฐานทุกฐาน โดยจะมีครูพี่เลี้ยงประจำฐานเนี่ยเป็นคนบอกกติกา เราจะทำวนกันจนครบทุกฐานแล้วเราค่อยเบรกพักทานข้าวกลางวันกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเริ่มได้ครับ
ฉันไม่ใช่สิ่งจำเป็นแต่เป็นแค่คนที่รักเธอถ้าเธอไม่แคร์ก็คงไม่ว่ากันอยากให้เธอได้หันมามองที่ฉัน ได้มองรักคนนี้ที่